ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว
นี่วันนี้แต่งตัวถูกใจไหมคะ
ดีมากครับ
สีคอ
เรียบร้อยมากครับผม
เอวสูงมีล็อกด้วยล็อกซ้ายล็อกขวาเลย เนาะ ยั่วมาก <laughs>
ครับ ครับผม
สวยสวยลูกสาวสวย
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เครียดอะไรขนาดนั้น เนี่ยเครียดเครียดเครียดตลอดเลย
นั่งอย่างเงี้ย
เนี่ยขนาดยิ้มยังเครียดเลย
นะ
เลย <laughs>